ครับ วันนี้วันเกิดพี่สมถวิลสมสมใจชนะนะครับ เสมียนปั๊มเชล เอาข้าวมาแจก เอาเลยครับ เดินไปเลยครับ คนละชุดกันนะครับ อ่า เสมียนปั๊มเชลข้างเรียนสำเร็จครับ พอดีฝนมันตกนะครับ เลยมาแจกหน้าร้าน พอดี เจ้าของวันเกิดไม่ได้มาแจกเองนะครับ
เอาให้ลูกชายได้ไหมลูกชายไม่มา เออ ขอสองชุด
อ่า อันนี้วันเกิดพี่สมถวิลนะครับ สมชนะเสมียนปั๊มเชลข้างโรงเรียนสำเร็จนะครับ เอาข้าวกล่องมาแจก หกสิบกล่อง พอดีฝนตกนะครับ เลยย้ายมาแจกหน้าร้าน อันนี้นะครับ เฮ้ยโอ้ย ตู้แบ่งปันป้อมตำรวจเวฬุวันนะครับ มีมีครับ มีอีก เหลืออีกตะกร้าหนึ่ง อ่า เหลืออีกตะกร้าหนึ่งครับ ถึงถึง อันนี้ฝนตกนะครับ ที่เจ้าของวันเกิดไม่ได้มาแจกเองนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ที่สมถวิล สมชนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อีกเหลืออีกตะกร้าหนึ่ง ฝนตกครับ ครับ
สองอันได้ไหมเพื่อหลานด้วย
ประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามภาพนี้คือเรื่องของร่างกายจิตใจมีค่าตอบแทนความเสียหายนะฮะ ในส่วนนี้พันตำรวจเอกธีรศักดิ์พินโยท่านเป็นผู้กำกับอยู่ที่สนโคกกลางนะฮะท่านบอกว่าแจ้งข้อหาแล้วก็ฝากขังได้ในวันนี้ครับ
อันนี้วันเกิดนี่นะครับ พี่สมถวิลสมใจชนะนะครับ เสมียนปั๊มเชลข้างเรียนสำเร็จเอาข้าวมากล่องมาแจกนะครับข้าวกล่องล้านดวงหกสิบกล่อง ตอนเย็นไม่มีนะครับ แต่ดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันครับ อ่าหมดหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ อ่า อ่าอันนี้เหลืออีกกล่องครับกล่องสุดท้าย กล่องสุดท้าย นี่กล่องสุดท้ายครับ กล่องสุดท้าย อ้าว ตากล่องนึงเหลือให้กล่องสุดท้ายเลย อ้าวขอบคุณครับ อ่าขาเจ็บครับ โอเคครับ ฝนตกนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับภารกิจวันนี้
แบบนี้มาเป็นเวลานาน แล้วครั้งนี้
วันนี้วันที่
ลองออกมา
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
รู้สึกว่า
ภารกิจเรียบร้อย
นี้จะเป็นช่างสักด้วย
สวัสดีครับ
นะฮะ
สุขสุขสันต์วันเกิดนะครับ
ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่นะ
พี่สมถวิลสมใจชนะนะครับเสมียนปั๊มเชล
ที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ภารกิจเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวติดตามข่าวอีกทีแล้วกันในเรื่องของกระแสวันนี้
ข้าวกล่องหกสิบกล่องพร้อมน้ำ
นะฮะพ่อแท้ๆมา
สุขสันต์วันเกิดครับ
นะครับแล้วก็มีคุณย่ามาด้วย